หวไปนั่งน้าสาวหับัได้เลยบัได้ไปเออเลยไข่เนี่ย้วบนี้ไข่ไข่แน่ค่ะจะไข่มือนี้สองมือทลูกบัไร้บได่กินข้าวกินแล้วบ่อนี้ั่งค่ะวาซินไปตาเคลื่อนไ่เลยเออเพิ่นก็บ่ได้เอาเงินนะคกครเพิ่นก็ซอจุกจะเป็นไรจะไม่โหเพื่อของลักซาและเอ็นะเอานังมนนี่จ้าต้องขอบต้องบอกจะทีเจ้าทานได คือเฮามาสิกับครอบบอกเพิ่นบ่อยท่วงบ่อยทามมีผู้คือบอกผู้ไปดังบังกระท้อผู้จังลมบ่พัดโอ้โหอ้าว่แล้วกันเทศเป็นแอนเธอมันดีจะได้ลูกหาสิ่ข้าวกินน้ำเฮ้มันดีจะได้ว่ามันดีหรือล่ะตื่นบอนกินข้าวซาเมื้อซาเมื้อกินข้าวเลื่องเป็นเหรือเจ็บจะเจ็บก็เจ็บว่ะอือาการเป็นแล้ว แบบทักทายสบายดีพี่น้องเอฟซีวัดสุขสุขคนพี่น้องด้านหลังนี่ไผ่จำได้นี่มาเมื่อนี่ามาพ่อกันค, 9, ค, 9, คือเก้าขึ้นเดิมพี่น้องเอ้กับซ่องสบุ่มาบ้านเฮ้าเนาะมาพ่อกันเมื่อนี่พี่น้องไปคกูแปลตาทุกคนว่าอยู่ทั้งหลังนี่สิ่าเอาแม่นยังสบู่อยู่ทั้งหลังนันประสันพี่น้องจําได้บ่เมื่อนี่สบุเ่เวะมหาน้องเต้นมาเมื่อนี่เปลี่ยนแปลงล,ลายพี่น้องเพิ่งนี่ ป้าเฮาจนบีบืืดเด้นี่คิดมา,มานี่คิดว่าบแมของเพิ่นพี่น้องเย้ยเ้ามาเมือนเอาอุปกรณ์มาเอาแห่เอาทรายมาเมื่อน,นั้นยังหกอยู่พี่น้องเตามาอีกบาดนี้เนี่ยเห็นบ่แปวนบ่เลยบาดนี้ป้าเตอคักปานยังพี่น้องเย้ยอันนี้เป็นเพื่อนของน้องเต้นพี่น,อน,น้องเนาะมาพอกันคือเกา่า เก่สุนสิพาทุกคนรอบๆพี่น้องเลยอ่ามีเอฟซีเนาะบางคนพลก็ว่าสมุญไปทายเทียงให้เทียงหน้าบ่ว่บ๊จันมันบ่วยเป็นเทียงให้เทียงหน้าได้พี่น้องเลยอ่เนี่ยมันเป็นเพื่อนคนอ่าแต่ว่าคนที่ว่าเพิ่นบ่มีคนที่เพิ่นลำบากเพื่อนซานก็นเลยเป็นจังซี่อเพื่อนของเราเลยหลังหลังภาคนั่นเป็นเพื่อนเมย์ของเราส่วนตูบตัวนี้เนาะ มียูทูบเบอร์คนหนึ่งเพิ่นมาถ่ายแต่เพิ่นอีตนเพื่อนเล่าน่ะเซ๊มันสีฮักทับหัวเนี่ยเพิ่นก็เลยอยันมาสั่งกระต๊บตัวนี้ให้เราอยู่ไหมเนาะนี่เพิ่นมาสั่งกระต๊อบตัวนี้ให้เราอยู่ไหมพี่น้องอันนี้เนี่ยเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนของน้องเต้นเนาะบางคนเพิ่นเขามาเบิ้งไมเพิ่นก็อาจีย่งบ่ฮู้อาจีย่งบอกเขาใจคิดว่าสมุนสั่งคอนเทนต์บ่สิก็มีพี่น้องเนาะ อาสาบุนน่ะมีทางอันพี่น้องซอง u t u b e เนาะซอง youtube ของสาบุนนี่มีสองซองซองหนึ่งก็คือซองสาบุนมาบ้านเฮาอีกซองที่2องก็คือเมย์บุนมาบ้านเฮานากก็ฝากติดตามเนี่ยพี่น้องอ่ะบางเมื่อก็มีคลิปลงบางเมื่อก็บปริมีคลิปลงเนาะแต่ติดตามทั้งเพจน้ำมีเดอร์พี่น้องเนาะฝากติดตามทั้งเพจเนี่ยเมย์บุนมาแฟนเพจเนาะ าทางเพจโฮลสบุญในน,นี่ก็ผู้ติดตามก็เปรตพันกัวแล้วพี่น้องเนาะขอบใจาทาง FC ทุกคนเนาะที่เข้าไปติดตามทั้งเพจให้น้ำก็ติดตามให้ยกำลังใจในเด้อพี่น้องเนาะว่าทางเฮานี่มีสองทางที่ให้ติดตามอันนี้สบุญมาไทยทั้งด้านหลังเด้อทุกคนเด้อเพื่อนของเพลินนี่พี่ปั๊บพี่น้องมีคนมาปัา๊บดินให้เราอ่ะ โมเมนต์ัปบดินอนเพิ่นมาไถออกมันหกเออกเออ็เป็นตะเบิงตะแยงนด้ป่านนี้เนาะยองเลยเนี่ยเป็นตะเบิงตะแยงแล้วป่านนี้โมเมนต์่นซุกเสาเฮือนอีกกระบ่กนี่โอ้ทางน้องเต็นเราซักเกลืองอยู่พ่นเนาะนันะ่สสบุญได้พามาเบิง้งที่นีน่เบิ้งคือสีโบเซ่ผนังไดเมื่อก่อนนั่นสบุญนั่นเอาแฮกับทรายมากับบล็อกมาว่ากะเขี่ยมสิตั้งเฮือนแฮร่เล่าหละแต่ว่า ทางฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าสิตั้งเมื่อใดเนาะออืนี่ได้เพิ่นมามเปลี่ยนคักกีเด้แบบนี้โอ้ตาเอาพี่น้องเอ้ยนี่เพื่อนซานของน้องเพิ่นก็ได้บ่แม่นว่าเพียงไห้เพียงหน้าดอกเป็ดเฮือนเล่าเองพี่น้องเนาะโผลของเราเนี่เสียแล้วมีแต่แม่กับน้องทรายไปดูกันอยู่สามพน่นนี่้ปาหาเห็ดอย่างเด้อน,นะฮึ สักเครื่องอืออืออือ,อ,อเ,ปเป็นไข่ี่ดีเป็นไข่อ้าวสามมืออืมอ้าวสบายดีเนี่ยแหะเป็นไข่เป็นเนคือว่ามักเป็นอเอื่ยเอล่สงสัยไม่ได้ไปคุดมันไ่จักมันจะเป็นไข <c oughs> ่เฮ้ยบอสาม ไเือเป็นไข่บนใโอ้ยบ่เป็นยังมือใดอยู่ดีมีไกมันเหมือนมาแล้ก็ไข่ไข่แตกเลยไปกดไปคนมั่นมือเดียวบัดไข่บัดซามมือบวคุ้มเลยเนาะเซนเดียวไปน้สาวไปไ่ได้เลยบ่ได้ไปเออเลยไข่เนี่ยล้วบดนี้ ไข่แน่ค่ะจะไข่มือนี่งสองมือทั้งลูกโบได้บม่ได้กินขา้าวกินแล้วบ่ไหมง่างค่ะวาซีอันไปตากเครื่องเะไรซีเฮ็ดต้มมิคิดเออเอาไปตากเครื่องแ hey. อองซะจระล้มซัพเจอมันสีโบแห้งเนาะแม่ผู้ได้มาไทยให้คือแปลนคักแถววันนี้ไอไส้โอ้ถามแม่หันทางบุจริรถอืมอเราจ้างเขาจ้างเรามาถูเฮนะ้อคนเอาเงินบ่ อโอ oh. mm ้นไหนทีซ like ื้อโอ้โ like อ้คนกใจดีอันนี้ละเนาะมาถูมือได้เนิ่นใจให้ถูได้โอ้เอาได้อเดยอเป็นแว่ารีบตอนเช้าอืมเ็นเป็ตอรนเนาะลหละเนาะอืมอืมอืมเรามาถูเพื่อแล้อะถูเอาเอเอาคักๆบอว่าอืมเอาคักๆว่าดี เข้าใจแลาเลยหวเออเพิ่นก็บ่ได้เอาเงินนะครับเพิ่นก็บซอยเน,นะาะล่ะเนาะถูกก๊กอันไม่บง่งนะกอไม่บง่งโอ้ลืมเบิ่งในกอไม่บ่งนะ <g usting> <c oughs> แฟนเอตอร์คกักวานยังบาดน,นี้นะเนาะถูกไปเราต่ำเสื้อตต่ำเสิอ์ตยิ่งข้อโลกข้อโลกคืออะไรกอไม่บ่งเออคักวานยังบาดนี้เนาะนี่เออเออคัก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 เนาะ เป็นเนี่ยบอน,นี่แล้วกระดให้วอลนี่ย่ายทั่วเขาเป็นเป็นทางคักวานยังบานนี่แล้วว่าคันบ่ค้าดินบอกอันนี้ลาถลดถูเขาเลยถูมาพี่เลยเป็นมาเลย,ยเออคักอีีบานนี้น้องเอ้อเอาไปตากเครื่องกันล่ะไปเยันให้มันสิบโอเหกกันพี่น้อ,นองเราไปตากเครื่องกันพ,พี่น้องเราไถให้เป็นคักวานยังบานนี้โอ้โหเธอตักตักเครื่องกันมา เห็ดอย่างเด้เมย์ชนธึงนี่เนาะ <_ d iam> โอ้โอลมคักแค่นี่สวัสดีเออสวัสดีนี่คือสีเป็นแปนแบบนี่อ๋ออันไข่แล้วใส่คูเมะเห่ว่าคือปแพดมาเท่าได้เออม่เท่าได้คือไ่องนใหญ่พุอืมาไปน้อง้พไม่้อนหอนอดวะโอคืแล้วก็คืนนอนพูเลยโอ้คืนนี่คือ,คอ,อนอ,อนเท่าหญ่มันหนาวเลย ก็มันลบได้พระเท้าเอิญแล้วก็ฮึ้นเท้าเอิญพื้นไปทางอ่อนอยู่คนหนึ่ไขครเลยอ่ะไขรแต่เมื่อนมาอาตพิสก็เลยมาอาตพิสแล้วก็เอาดินเชนใส่ลูกกำแดงกับไขรเลยจุดเจ้าได้เอิญใส่พ่อใส่ยังอยู่บ่เอาอันของลักชาแลนข้อก็คือว่าพ้ออะไรเม่เคยเคยจูจะไปน้องจะไม่โหเพื่อของรักษาและเอ็นะเราแดังเลยนี่จุดเจ้าต้องขอบต้องบอกเจ้าที่เจ้าทานได้ คือเขามาสิกับคอบบอกเพิ oh, oh, mind, ho, <c oughs> <c oughs> ่นบอกให้ท mm ่วงไหวทามมีผู้บอกผู้ประวเช้าที่ก็บอกเขาอลมือแตงกวตกระห้องเขาเลยผัดเพิ่นว่าเพิ่นมันละหินอเปล่ยจะไม่โหเพิ่นกับเอกไอ้ที่แล้วันนี่นะโอ้เพิ่นวานะบอ้โอ้โอ้โออ้อ้โอ้น้โอ้้อออ้ออ่น่้้้าอ โอ้นั่นแหละครอบแล้วคือซุมเข้ามาสิทุกมื่อทุกมื่อก็ให้บอกได้บอกให้ท่วงบให้ถามได้บอกแล้วเด้เชามนก็บอกเธอเลยอืมเพิ่นมาสวยมาสิมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาสิให้ท่วงให้ตื่นแล้วเนาะอ๋อก็เลยขึ้นนอนพุ่นโอ้ก็เพิ่นเฮ็ดนะนี่บ่ครอบเช้านี่บ่อฮึครอบเช้านี่บ่ครอบเลยครอบแต่มาตะบิดพุ่นครอบบ่ทายอย่างนี้สิ พ่อได้สาวยันมาผูพ่อผูคนจากไปนั่นเลส่อันนั้นผูพผลได้บบกพ่อก็เอินใ้น้ำได้พ่อก็ได้พอเราโวเมนคนนี่เลยเราอยู่คนละโลกลย่าเยินนถามถอเอิญโผล่น่ะไปหาซักคนเนาะห้องเจ้าทีเจ้าทานนี่เจ้าบนทีเพิงผ้าศัยนี่บนเฮ้าเพิงผ้าัยเจ้าทีเจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าดินเจ้าดอนตอนหยานี่แล้วใหิคนท่วงคนถามแล้วเจ้าบุกเบิกเจ้า แต่กี้มันเดินเจ้ามันเคยหกบันนี้มันเปน ừ, ล <ไฟ S 1> นเนลย <c oughs> <ะ>ให้พื้นก็อยได้่าวงลงเตอร์ฝ่ายเมะกีเพินหอ่าโอเพิ่อจากีเอาอละลายที่พี่ดเพิ่จะกินโอ้โห่ะเพิ่นถ่วงเพิ่ามเราอะฮอเขาต้องขอเพิ่นเลยพีเดียี่ต้องมีมีมีแล้วบ่บ <c oughs> ซื้อมาแล้ว น้องเลไปใช้น้องใช้ไปดิเอ้ยเราบ่สบายสามมือพี่น้องไปขุดมันมือเดียวบัดไข่บัดชามมือบอ่คุ้มค่าเลยจักมาเลยเ่าไปสีมือมือตัวเขามืออรอเพื่อมืออืมือืมว่าผีมีแห่งตำมุ้ยว่ะอือฮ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 ืออฮ ต่ำมีส่วนมาต้นโแต่ก็ต่ำกรุทเคนไปน้ำกันต่เดคนมาต่ำผู้เดียวนกระ็ไตำจะดไ่ได้เลยพอนฮอนใบยู่ไปเป็นฮอนหน้าฮอนตาอนก็โตงมื่อคืนสามมือนั่นเกือบตายไปไหไ้กพันขาหน้ากพันโหหรอูดมันไปแล้วกดเห็นบอกพูิ้คาแนี้่หามีมาต้มกันไปเอา้นแหละ หัวห oh. uh, mm ัว hmm. ท uh ี hmm. yeah, uh ่ด hmm. uh ุดไปนิพเป็นคนเฮ็ดออันแรกไปเชิญอีกน่ะไปเช้าเลยเพามันไปละแรกหัวนีพไเป็นคนเฮ็ดว่ะโอ้ใช้รักโดรักเด่นผลบาวเฮ็ดก็ยาเอาไว้เชียวนมันเป็นแรกจะเฮ็ดทะไรเคนเลยบ้นแดงว่ะเดี๋ยวพูดไปโยเช่นนากูว่ะอ้าวก็โหนเช่นมอว่าวานจงดกมเบิกว่ะแ่นโยนงดุมพูดว่ะ แล้วก็เล็กทีไปชุกหรยออะไรน่ะมาแต่นย้อนก่อนเออไปชายเดินเขาเขาก็ให้แล้วไปชานาเฮิกูจูดกับเฮนมันจะมั่งกูด้ปะแม่แน่ให้เพิ่นเอาไปไปมองตัดเอาได้เห็นเขาไปชุกไปเฮ้ยตใช่ปะตัดตลยเลยปะเจ้าที่นายเซอร์เฮาเปยนเพื่อนเฮาไปช้เพื่อนมูมูก็ให้แล้วแล้วขดินเขย่ไปได้ขดินเออแลยวก็บบาเขาใส่กอด่ะใส่ไปทางเล่อว่านี่ไปทางเล่อมึงโดกเขาบอกเขาไปเทิยมอยู่หันว่ะอยงนี้แม่ช่วัหนอ้ว่ะนี่ก็โกตมโมงแลวกะ ประดงพื้นไว้ประดงพื้นอาก็ศดีๆชุ่มนะจ๊ะคือเอาลงหออพุกว่ะแล้วเองอ๋อพิษคว้าแบบนี้นะว่ะมะเร็งมัเสิร์ฟใส่ซุกไปอีกนี่ยเดินเขาแล้วว่ะนะเเออดินเขาแล้วแหละเออยักษ์พินคว้าพิแดงเลยแผดเปิดกองใหญ่ซ้ำคันซอองกองวันนี้คือป๊ะปะไว้เลยไปดูดมันออกเห็นยังดูดเลยมันแดงให้ดูดว่านี่กะ เจ้าของเพื่อนหลังนี้บอกเขาจะมุกแล้วมุง่าวันนี้นะมันเผยไปเชื่อไตัหลังตาบุบบุกบัดนี้ก่อไผยกออันนี้พิปู้ร้านมันบอกเฮาสาวพูกยีูก็มุงแงเดนกอีกได้บได้เปลนแลหักสาวเอนโดวลยากไเ่อยคลายแบบนี้ยำเลี้งนี่ตัดนี่มเลี้ยงยำคุณเดเอ็ดหน้าเดินฮกบะจังเหตุมันเปลนคักวันยังบะนี้คุณนะอ เพื่อต่ำค่ะเพื่อนเขาแซวชูไเยอะกินมานนดมันบอกว่าเช่นเจ้าเยอะกิ่มาแนทแบบไปตามมันหันเขาและอะไรก็นดีว่ะซีเพื่อนมาแชบู่นั่นไปทายเทียงหน้าเพื่อนบ่อป่าสันเทียงหน้าบ่ออันนี้บ่ออีพี่เพื่อนบ่อเพื่อนยูหรือเละเออเบิ่งเด้อิมเห็นบ่อทุกคนเพื่อนเนาะเฮื่อนเห็นเทียงหน้าอะไรเพื่อนเราตั้งได้ ตั <onents and downhill behaviour> yeah. ้งแต่ผ <Ay glorious away> ัวเราจากไปแล้วก็มาอยู่นี่ได้สิปีเลยตั้งได้สิปีนี่พี่น้องเงอนหลังนี่นี่ตั้งได้สิปีนี่นั่นเฮือนแมวมาฝากนะคือตูบตัวนี้นะคือมียูทูบคนหนึ่ง่นมาเฮ็ดให้เราตัวนี้เนาะเออได้ว่าควัานไอเธอนี่ก็ดีังบอกว่าเฮ็ดไห่ะไอเธอไปแล้วนี่อันนี้นะญาติเฮือนฮักเลยผลได้มาเฮ็ดไหมวันนี้ลูกสาวมาลูกสาวเราึ้นอยู่นี้วันนี้ลูกสาวนอนอยู่นีู่เดียวน่ะในวันนี้ เราเห็ดอยู่หันไปได้นอนได้สองคนคันเ็ดกวางหันก็จะได้นอนสามคนอยู่มันเดี๋ยวมีอันมุ้งเลยยากระเทอนนะค่ะยากระนอยเด้แต่ควันเนาะเอฟกว้างกว้างเขานี่ว่าโอ้ยยาอีพ่อได้เอฟเจนี้กับพ่อแล้วว่ะค่ะอีธานี้กับอยู่แต่เวอิงพู้เด้เทน้มาหักกับกามาเมโซนี่หักกามาเมโซนี่นาเก่ายูแต่เวอิงพู้มันได้มาโลเลยนะว่าหมดเก็ดีเราอยู่เวียงเป็นสาวเวียงจันเด้ รักใครแม่หอกใจรักไข่ไก่อยูมันรักไข่แม่เออรักไข่ไก่ลหัวสบายนี่ปลากระป๋องน้ำอยู่นี่มีน้ำขอบใจเฮ้ยอันนี้บอกหารเส่าฮะกินตอนนี้เลยอห่ารเที่ยงแไหมมันนี่เที่ยงเลยตอมันหลายแล้วนะต่อยได้ต่อย กินกบลาอุ้ยสบายดีสวัสดีเออรอได้เนิ่งัพี่ดูเออน้ำไหลื้อนี้วันยังืันนี้วันเสารมือวันทิตมันจัดรงเทียนเดอนี่ครูน้ำปลาเีน้ำเาเ่นี่ครูน้ำเลวยัได้พอีลบชื่อออกเลยเนาะลงเลล่ะเด้อไข่ดุหด คนาบัวสมบัยกับไปคอกเพิ่นอนข่ใช่ปตามสมองไข่ใกลไข่ไกล่เอาไข่ไกลคืลเอเอาไข่แห้งมาสุกไวม,มันล่มพัดนะคอ,อบผูกไปดังบังกระตออผูกจังล่มบ่พัด ด่างดงเช่าตอนนั้วไม่เอาด่าเต่าแล้วมันขึ้นเลยมันยังมาด่างเชอนี่อีกนะเช้านไลด่ง้านะกินเขาก่อนกินข้าวเพรข้าแล้วกินเ้าก่อนเัง่พากันไปใชหมอังกินข้าก่อนวันสันวนมาสองสามมื่อยแไหจะแปลนเมืะอเรคักอลีรแบบนี้คือกุ้งแบบนี้เนาะ เออคักแล้วคักแล้ว,วน,ตตนี่นเปลี่ยนอึดตืดยังไงเข้าว้าแล้วเอาบอกไม่เขออ้าเวพี่เลิศไปไปทีมอย่าอีพันที่ท้ายกืนไส้บอ๊อบพี่เลิศเข้าว้านะเข้าว้าวพี่เลิศรู้แต่ว่าบ๊อบอนะัอบอถามแล้วก่อนไปไปเบิ่งหมอมาบอ่อเพิ่นจังว่าวานอันผีท่วงผียังนะ ประดนอื่นเขาละนั่งเขาละหนีเลยเจ้าก็ห้องบัีเด้เร่าภัยมามห้องให้คอยไห้หงอขับรเอาไปมือขอบเอาได้ขยันเท้ากับตั้งห้าไม่เท้ากับฝ่าเท้ขาผ้าคุ้บเมื่อก่อนะอ่ะเอิวพีทแห้งพิทเคยจูดนี่แหละโอ้พีดจะจูด,จดจีะรดบ้านนะไม่ได้พีอยครอบได้ดิพีดจูดเมื่อก่อนนั้นพีดจูดเมื่อก่อนนะเอดยโบวมพิชานตัวนี้ไม่เขาู เพิ cage, bitch, ่นว่าอ่ะฮะเพิ่นว่าปบประธานตอนเจ้าจุเจ้าบริคอบเพิ่นเอิ้นเฮอซฉยเฉยเอเอิ้นเฮ่อก็มาหูไผ่ที่เราสว่าถ้าได้ไผ่ป่ะอืมปบกับประธานเพิ่นว่าติ้ไผ่ไผ่อันไปเบิ่งน้ำใชนี่เพิ่นท่วงนางเทพคนแต่เหนื่อยทุกโอ้โหอ้าวว่าแล้วก็นางเทพเพิ่นแอดเฮอมันดีสิได้ลูกหาสัก กินข้าวกินน้ำเพื่อมันดีจะได้ว่ะมันดีหรือล่ะเต้นนอาพวกกินข้าวชาเมื้อชาเมื้อกินข้าวเลื่เป็นเหรือเจ็บจะเจอก็เจ็บว่ะอาการเป็นแล้วพาดอภินิป้าเขาได้แล้วกับผีไม่แห้งเขาว่ะทำโทษทำท่าของเแล้วก็แอดผีไม่แห้งแล้วก็คู่นี้ด้อยชัดแจ้งเหมือนน่ะแล้วยังไปแก้ไปโชคเรื่องนี้ห้องเนี่ยนอนชัดแจ้งห้องชัดแจ้งค่ะแอดนางเทพคือแอดนะ ก่อนนี่เขาว่าชงเขาเขาชงเขาได้ที่เอ้ยชงเขาได้กว่าดิโดนชงวันนี้มันเจ็บมันให้ยืนนี่ก็ดิบ่ไปชงกันย่าเห็นว่ามันอื่นอะไรบ้าเอ้าวคนตั้งอาะหฮ้มันดแมสเดนนาเฮ้มันดูได้นอนว่้าใครก็เขาคาดว่าแต่ผัดคืนนีโนอนแทบเจงใครกับ่ได้ใครมันนะโอ้เจนสามสองมือนั่นบ่ได้นอนเลยแล้วก็คุณแม่ได้บอกแบบนี้โอ้ยเขาเป็นรับจ้างผัดคาดเขาให้ได้จนอันนั้นเลยผัด เบะข้าวเปล่าข้าวชอยนะสาวได้ว่ามันเอ็ดนักบ่กผู้แม่บอกเลยเบะก็เชยอยู่เป็นอืดเลยว่าเออไม่รู้จะเจินแล้ว่าเป็นพวกบางทีอะไรบางทีเบืองนางเทียมปกกอยู่เลยอิตากีนั่งเจ็บเจ็บใชงไห้อยู่วันนั้นแล้วกันเครยขำแล้วกันมันมีเศร้าแล้วกันเขากินยาก็คือเก่าซี่แม่แห้งนะแห้งก็ดื่น้ำจนยาจนหอนแล้วกันเขาคืนนี้ฟอร์เด้นนี่แจ็คอะไรปุ๊บทีเล่าว่านี้เนาะ น้องเต้นน uh ี huh uh ่ไ huh, ข uh ่สามมื huh. like, now, cream, well, we more, uh uh ้อ huh. บุกินข้าวบุก huh. ินน้านอนเจ็บอยู่เหรอปอเจ็บอยู่แล้วัน like นี้เราไปเบิ่งนางเทียมไปเบิ <ERT> ่งหมอมาแล้วเพิ huh. okay. so, uh ่นว่าพระเจ้าน้ำเจ้าทีเจ้าทานเพิ่นนี่บนคุ้มครองน้ำทีน้ำทานนี่แหละเพิ่นท่วงเพิ่นทามแล้วเพื่อน่ะเพิ่นจูดขี้เหงื่อบุครอบนี่เพิ่นจูดขี้เหงื่อเพิ่อนจูดหัวจูดหางเพิ่นคุ้มอยู่ว่ะคุ้มอยู่นี่สัต เออเธอได้ว่ะนากขนี่พวกเจ้าฟุกค้าคุมโกพวกค้าเนี่ยว่ะสาไม่รู้เอมันนี่เฮอยับยัใช้เฉยเพื่อนเออทางจูดก็ได้เหมือนี่สกเบอกยู้ตีกะบอกยู่บ่ริพัดรฉันวาเราถ้ากินอยู่แต่ละมื้อแต่เงินเนาะผู้จ้าคำตกาะรไม่แต่แต่ขัน้าปั๊บและมอเช้าเนผมกินโลดน้่นเป็นทุ่มือตะกายทุกเออเธอเนะ่ยเขาไปท่านนี้ก็ดีนะในวันนี้เนี่ยเออเนี่ยล้ากัเจ้าก็ช่วยเลนนี้ห็นาังมีเยอะใี่เนาะ่ ไปทาก,กินได้ป่ะโดยเออผู้จักเห็นอะวะแล้วก็บ,บอกเพื่อสาวนี่ฮาบอกเพื่อน,ะน่ก็ดีเศร้าเราดีเนาะเศร้าวกกแล้ววันนี้นดโดยคือกค่เือกกได้เล้วะผงผวาชานเปตค่ะอือแต่ก็เดีพอเท้านามือแม่เจ็บเป็นผนะดนาดาินะให้มีญาติเฮือป้านี่นะแต่ผดนี่้าดี๋ยว่าเพื่นนางเที่ยาเป็นป้าได้ป่ะโดยโดยแต่กเจกับผงผวาก็ม้วนกันชินนะชิน หูเพ่รสิดับโอจะปงทุกสินดะเกาทุกสินมันป๊าเลยนี่นะอ้าววันี้เบิ่งแยงตามที่เพื่นบอกนั่นแหละเนาะสุกหมบ่คือบ่เซ่บดนี้มันสุกปลาน่นะขึ้นไว้เบิ่งน้องเนก่อนโเกือบด้พี่น้องอเกือบทับหัวนี่เออขึ้นไปถามเบิ่งน้องเนก่อนอบดนี้พี่น้องตีนี่กความเออความมาแล้วเฮือนมันสิ หักหรือมันเอ็นนี่มีย่ามะกรูงมองนึงมองมันชูงนี่เออโอ้ยโอ้โหเขาขึ้นมาเขาเรีนกขึ้นเขายอดทอเอ้าฮิวกินนี่ล่ะเออบนนี้อืมข้างนี้แล้วเฮือนบ่เพียงเป็นในนี่แล้วฝนวะนี่เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเฮาใส่บอดีนอนสองคืนสามคืนกินเข่ากินน้ำเงงงับเงงงับอย่างเงงอักเจ้าพื้ อืมขึ้นไป,น,ไปนอน,นเฮือนไม่เถาก่อนสิไปแกนะ่ตอนบ่ายโมงไปแกอยู่ไสแกอยู่นไม่หมดโอ้ที่เพิ่น,พนเบิ่งนะั้อนอืมเอามากินมากินโอ้เพิ่นสิเฮ็ดไปเจ้เด็กรักหรือเปลาขินรถนะเฮ็ดยังต้องเข่าอีกเลยเอออยากกินข้าวใช้ติบขา้าใช่ไหมเออไม่ได้กินข้าวซงสามมื้อมื้อนี้อยากข้าวแล้วอืมมากินขินดีไรมาไปเยอะมื้อ ตัวหากะจากมาหนี้มันเจ็บบ่กันชงชาเม,มือค่ะปวดกระตูตุตับตุตับตุตับเออแล้วก็เจ,เ,เ,เจ็บเมืดเ,เจ็บเมืดแข็งเจ็บมืดคขาพีนข้างเท่าเลยกก็เจ็บเอ,อพอเมยอันเอิญอ,อันนี้ครอบมาน,นี้เลยว่ะคืนนี้นอนรับเลยแล้วก็จักมันว,ว่าอ้อว่าอ้อแล้วก็ดีเลยพอเมย์มาห้องเลยมันแบบว่าอาการมันดีขึ้นเลย มือเศ้านี่เขาสิมาส่งสลมเอ้ยนะขึ้นมาฮาดีแล้ว่บช่ครับลงเพินไปอยู่เพิ่นไผคำบ่มีเงื่อน้แล้วแมเฮาชิติตนีค่ะแล้วโบเฮารมโเม้าิตินี้แล้วเฮาบ็ว่ามันเศร้าแล้วเธอได้คนใส่สลมคะจักแล้วอืลตอนี้คนใส่เธอได้แพงแ้บบอ เฮาก็อยากใส่ม <ata> ือให้ตอนตอนกลางมันบ่มือหันไปนะแล้วมืออือบ่จักมันมือมันน่ะจักกินมือดิเฮาก็เจอไอยกรู้ด <Sadly>, อ <pim ps inga> ่ากินหลายอือ่าพี่น้องเจังได๋กาเนาะน้องเพิ่นกประมาณนี้แหละเือนซานก็ค่อยเฮ็ดค่อยไปนี่แหละเนาะทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นอ่ายังบ่ได้บอกมาว่าสิเฮ็ดแนวใดต่อ ตอ,ตอนนี้ก็เพมาเยี่ยมยามน้องเพิ่นกับโบสบายสามเมื่อแต่ดีขึ้นแล้วมีแนวเฮ็ดเนี่ยถามเนาะ,ะเรื่องมาซวยเรือนี่แหละเพิ่นตื่นเพิ่นตื่นเพิ่นบุมีมองยูหมองเศร้าอจาจจะในคลิปนี้มล่าพระจ่า,จากปก่อนพี่น้องพ่อกันคลิปหนาบุแหลส่สบายดีสบายดีนี่แหละสบายดี